มาพบเจอกันแล้วนะคะพี่น้องคะในช่อง เหรียญของรักของหวงนะคะ ก็บอกแล้วว่าหาไป เก็บไปแล้วก็นำมาลงคลิปนะคะ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ทุกๆท่านนะคะที่สะสมเหรียญไม่เหมือนกับช่องนี้นะคะ วันนี้ก็นำเหรียญธรรมดาที่หลายๆท่านอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีนะคะ คือพ.ศ. 2548 นะคะ เป็นเหรียญราคา 2 บาท ถ้าว่าท่านไม่ตั้งใจเก็บมาหลายๆวันแล้วก็อาจจะไม่มีก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเห็นเหรียญแล้วเราก็จ่ายไปจ่ายไปมันก็ไม่มีเก็บนะคะ ไม่ใช่ว่าเสียหายสำหรับทุกคนนะคะ เหรียญราคา 2 บาท ปี 2548 นะคะ ก็ว่าถ้ามีราคา ก็คือการที่ว่าผลิต ลงเข้ามาเป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ ก็ พ.ศ. นี้ราคาเท่านี้ แต่ว่าเป็นสีบรอนซ์ทอง นั้นถึงจะมีราคาแพงสามารถเรียกเงินได้นะคะ แต่ถ้าว่าเป็นเหรียญ 2548 แต่ว่าเป็นเหรียญปกติแบบนี้ก็ใช้จ่ายหมุนเวียน ในท้องตลาดทั่วไป เป็นธรรมดานะคะ ซึ่ง การเก็บ ไม่ได้เสียหายอะไร เราเก็บเพราะเรารักเหรียญนะคะ ไม่ได้เก็บเพราะว่า ต้องการหวังขายหรือว่าหวังที่ว่าจะซื้อให้เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะคะ เก็บพอสวยพองาม เหมือนช่องนี้มีประมาณห้าหกเหรียญก็ดีใจแล้วนะคะ ก็เก็บเหรียญอื่นกันแล้วนะคะ แล้วก็นำมาลงให้ FC ทั้งหลายได้รับชมกันนะคะ ถ้าท่านมีแล้ว ท่านเบื่อแล้ว ท่านก็มาฟังเสียงภาษาใต้ของช่องเหรียญของรักของหวง ก็ บางท่านฟังไม่รู้เรื่องก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ก็มีนะคะ แต่ว่าน้อยนะคะ ไม่ค่อยเข้ามาคอมเมนต์ เพราะเหตุผลว่าไม่ได้รับซื้อเหรียญ ถ้ารับซื้อเหรียญคุณหนูก็ทักเข้ามา ถามเข้ามาเยอะแยะนะคะ เห็น บางช่องนะคะ แต่ในเมื่อไม่ได้มีการรับซื้อเหรียญก็ไม่มีการทักการถาม ที่จริงการให้กำลังใจไม่ว่าเราจะดูช่องไหนนะคะ แค่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านที่ปฏิบัติเช่นนั้น จง ได้มีความสุข พบความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ เพราะว่าคนที่ลงคลิปนะคะ นี่มันช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ ก็ไปดูช่องไหนก็กดไลค์ให้ บางทีเป็นกำลังใจเพื่อนๆเรานะคะ ที่ทำคลิปด้วยกัน ไม่จำเป็นว่าต้อง ขายเหรียญซื้อเหรียญนะคะ ก็เหรียญนี้เป็นเหรียญในรัชกาลที่ 9 นะคะ ก็มีพ่อหลวงภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ที่ด้านหน้านะคะ ก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เหรียญล่างสุด แล้วก็ พ.ศ. 2548 ราคา 2 บาท ประเทศไทยนะคะ มีพระเจดีย์วัดสวยงามนะคะ ด้านบนก็ดูไม่ค่อยชัดนะคะ ก็หวังว่าหลายๆ ท่านคงจะเก็บ แล้วก็เก็บกันไว้ต่อไปเพราะใจรักนะคะ สำหรับวันนี้ช่องเหรียญของรักของหวงก็ลาทุกท่านไปก่อน หวังว่าทุกท่านคงเข้ามารับชมและให้กำลังใจในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ